สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน LINE พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน 2564 นะครับอัปเดตข่าวสารของสโมสรที่รวบรวมมาฝากในวันนี้นะก็ค่ำคืนนี้เนี่ยบาร์ซ่ามีโปรแกรมลงเตะด้วยนะครับในเกมกลางสัปดาห์นะก็เป็นลาลีกาสเปนครับจะบุกไปเยือนกาดิสนะโอ้โหอนาคตของโรนัลด์คูมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเกมค่ำคืนนี้ยังชนะไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าโอกาสที่คูมันจะปลิวเนี่ยคือ 99% แน่นอนดังนั้นเดี๋ยวเรามาปรีวิวความพร้อมกันและก็มีบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหมีความแปลกอย่างหนึ่งคือโดยปกติแล้วนะครับโค้ชเวลาขึ้นให้สัมภาษณ์ก่อนเกมหรือว่า Press Conference เนี่ยเขาจะต้องมีการให้ผู้สื่อข่าวถามคำถามแล้วก็ตอบคำถามด้วยเป็น Q&A เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยนักข่าวเขาก็อยากอัปเดตนะในข้อมูลที่เขาต้องการจะรับรู้แต่ปรากฏเมื่อวานครับคูมันปฏิเสธการ ให้คำถามคำตอบกับนักข่าวนะเลือกที่จะอ่าน statement แล้วก็กลับโดยทันทีซึ่งลาปอต้าก็ตกใจครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีการแจ้งล่วงหน้าว่าคูมันเนี่ยจะทำแบบนี้ด้วยโอ้โหตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสถานการณ์คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับแทบจะแบบมองหน้ากันไม่ติดแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องนี้กันแล้วก็กระแส จากทางฝั่งของโรเบโตมาร์ติเนสครับ เต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับตำแหน่งแทนคูมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนแถมเรื่องของข่าวซื้อขายครับโอ้โหข่าวลืออย่างหนักกับอองโตนี่มาร์ซิยาลครับศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือเปล่าวันนี้มีมาฝากก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์บนหน้าจอนะครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่าย1 2 3ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักกู๊ดบาย19สมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่า ฝากแว่นกรองแสงตัวที่ผมใช้อยู่ด้วยนะครับแว่นกรองแสง Ophtus เป็นที่ยอมรับจากบรรดาเกมเมอร์ทั่วโลกครับช่วยในการถนอมสายตาจากแสงที่ได้รับจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรทัศน์หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้ใครที่สายตาสั้นสายตายาวแล้วก็วัสดุ แข็งแรงคงทนครับแบบเดียวกับที่ใช้ผลิตเครื่องบินนะเครื่องมือทางการแพทย์ใครสนใจครับเข้าไปติดต่อได้ที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับอย่าลืมแจ้งโค้ดลามาเซียจะได้รับส่วนลด100 บาทก็ฝากด้วยนะครับสปอนเซอร์จะได้อยู่กับช่องไปนานๆนะอ่ะโอเค เรื่องแรกครับเราไปดูเรื่องของมาร์ซิยาลกันก่อนโอ้โห กระแสข่าวหนักหน่วงมากๆในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาบอกว่าบาร์เซโลนาครับต้องการที่จะดึงตัวมาร์ซิยาลมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ต้นทางที่รายงานข่าวนี้นะครับคือสื่อยูโรสปอร์ตซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยยูโรสปอร์ตไม่ใช่สื่อสายตรงของกีฬาฟุตบอลเขาจะมีกีฬาหลากหลายครับส่วนใหญ่เนี่ย จะไปดังในพวกของ กีฬาสากลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเทนนิสนะบาสเกตบอลพวกนี้ครับมากกว่าแต่ว่าฟุตบอลเนี่ย สื่อนี้ยังต้องกรองอยู่นะผมเนี่ยจัดลำดับยูโรสปอร์ตไว้อยู่ในท้ายๆเลยครับอาจจะแบบ tier 2 กว่าๆค่อนไปทาง tier 3คือความน่าเชื่อถือเนี่ยยังน้อยอยู่ข้อมูลเขาบอกว่าบาร์ซ่านะครับ ก็ ต้องการที่จะเสริมแนวรุกเพิ่มเติมด้วยปัญหาการจบสกอร์การยิงประตูในช่วงที่ผ่านมาบาร์ซ่าเนี่ยมักจะเจอเรื่องนี้นะครับคือยิงประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้ก็เลยมองไปที่การเสริมเพิ่มเติมในตลาดหน้าหนาวนะหนึ่งในเป้าหมายเนี่ยเล็งไปที่มาร์ซิยาลเนื่องจากสถานะของมาร์ซิยาลในทีมแมนยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นแบบตัวเลือกลำดับที่3ลำดับที่4ลำดับที่5จากการย้ายเข้ามาของคริสเตียโนโรนัลโดไหนจะมีเอดินสันคาวานี่มีเมสันกรีนวูดอีกก็เลยทำให้โอกาสของมาซิยาลในการลงเล่นเนี่ย นะน้อยมากๆซึ่งยูโรสปอร์ตบอกว่าบาร์ซ่าจะทำการยื่นข้อเสนอครับ40ล้านยูโร นะเพื่อคว้าตัวมาร์ซิยาลในเดือนมกราคม คือถามว่า เหตุผลที่เขายกขึ้นมามันก็สมเหตุสมผลนะครับมาซิยาลเนี่ยโอกาสกับแมนยูน้อยมากๆจริงๆส่วนใหญ่ก็จะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองหรือว่าได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยแบบนี้นะในลีกเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับแต่เรามามองในมุมของบาร์ซ่าตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าไม่ใช่เป็นทีมที่สามารถใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายได้การจะเสริมทัพแต่ละคนการจะซื้อนักเตะคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องคิดให้ถี่ถ้วนซึ่ง ไม่ได้หมายความว่ามาซิยาลไม่เก่งนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดบาร์ซ่ามีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์มาซิยาลยังไม่ตอบโจทย์เรื่องนั้นเพราะว่ากับแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำไมเขาถึงตกเป็นตัวสำรองเพราะว่าเขาเล่นเป็นศูนย์หน้า โชว์ฟอร์มยังไม่ดีเล่นไม่ออกนะคือผมเนี่ยคุยกับกันโตน่าตลอดว่าเฮ้ยมาซิยาลเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้คือ มาซิยาลเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่เหมาะกับการเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวฉีกมากกว่าคือออกไปยืนเป็นปีกอะแต่ว่าถ้าให้มาเล่นเป็นแบบกองหน้าเป็นแบบหมายเลข9เลยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขาซึ่งมันก็ไม่ตอบโจทย์บาร์ซ่าอยู่ดีครับเพราะว่าในตำแหน่ง กองหน้าตัวฉีกเนี่ยที่บาร์ซ่ามีอยู่ตอนนี้นะครับสามารถให้เลือกใช้งานพอได้บ้างเพราะว่าเดี๋ยวอันซูฟาติก็จะกลับมาแล้วมีเมมฟิสเดอร์ปายอยู่มาตินเบรดเวดอาจจะพักยาวไปแต่ก็มีลุคเดยองนะครับแล้วเดี๋ยวกุนอาเกโร่เนี่ยก็กลับมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกันแล้วเนี่ยผมยังไม่เห็นมุมที่บาร์ซ่าจะต้องไปเอามาร์ซิยาลแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงด้วยอีกหนึ่งสาเหตุครับปัจจุบันนี้มาร์ซิยาลเนี่ยรับค่าเหนื่อยกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยสัปดาห์ละ 270,000 ยูโรนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากครับ ระดับนี้ด้วยสภาพการเงินแบบนี้บาร์ซ่าไม่สามารถจ่ายได้เพราะฉะนั้นข่าวนี้ในมุมมองของผมไม่สามารถเกิดขึ้นได้แน่นอน นะครับคือถ้าจะไปเอาเนี่ยบาร์ซ่าคงอดใจแล้วไปยืมไปซื้อคนอื่นแต่ ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดเปิดโอกาสสำหรับการปล่อยยืมตัว เราก็มองข้ามไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องไปคุยเรื่องของการแชร์ค่าเหนื่อยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแมนยูปล่อยยืมตัว เขามักจะเป็นแบบนี้นะคือมักจะช่วยทีมที่ยืมเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยด้วยอาจจะแบ่งสัดส่วนแมนยูจ่าย30บาร์ซ่าจ่าย70หรือแมนยูจ่าย50บาร์ซ่าจ่าย50อาจจะออกมาในลักษณะแบบนั้นถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าจะยื่นข้อเสนอแต่ผมก็ยังคงมองว่ายากอยู่เพราะว่าเป้าหมายหลักๆของบาร์ซ่า นะครับเขามีชื่ออยู่แล้วนั่นก็คือดานี่โอโมอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับสายข่าวคนดัง เมื่อวันก่อนเนี่ยโรมาโน่เขาไปให้สัมภาษณ์ผ่าน รายการ Here We Go Podcast ของเขา นะโดยพูดถึงระหว่างดีลของโอโมกับบาร์ซ่าเขาบอกไว้ว่า โอโมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆกับแนวคิดของบาร์ซ่าที่จะพยายามเซ็นสัญญากับเขาบาร์ซ่ามีโอโมเนี่ยเป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่ต้องการจะเสริมทัพจริงๆและตัวนักเตะก็อยากจะย้ายกลับสู่บาร์ซ่าในสักวันหนึ่งด้วย 2 ดีลนี้เอามาประเมินนะครับค่าตัวโอโมอาจจะแพงกว่าอยู่ในระดับแบบ 60-70 ล้านดังนั้นถ้าโอโมเป็นเป้าหมายหลักของบาร์ซ่า มันก็ไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปเสียในดีลของมาซิยาว แล้วมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเราที่เท่าที่เราเห็นเนี่ยมาซิยาวก็ไม่ได้โอ้โหฟอร์มแบบดีกว่าโอโมขนาดนั้น นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันอาจจะออกมาที่โอโมมากกว่า นะดีลของมาซิยาวตอนนี้ผมปัดตกไปผมไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง นะครับก็ให้เข้าใจตรงกันยูโรสปอร์ตอะสื่อมันยังไม่ได้แบบโอ้โห แล้วผมยังไม่เห็นสื่อสเปนนะเล่นข่าวนี้เลยนะผมเห็นยูโรสปอร์ตเจ้าเดียวอะแล้วสื่อที่เอาไปรายงานต่อหรือว่าเอาไป according อะมันก็เป็นแบบเป็นแค่แบบสื่อเจ้าเล็กๆอะที่ความน่าเชื่อถือมันยังต่ำอยู่ นะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับว่า อยากได้หรือเปล่ามาซิยาวถ้าถามผมนะผมไม่อยากได้อะผมว่า มันควรจะเอาเงินน่ะ ไปทำดีลอื่นมากกว่านะคืออย่างน้อยถ้าจะรอแล้วอ่ะก็เก็บเอาไว้ใช้ในซัมเมอร์หน้าเลยเนี่ย40 ล้านสมมุตินะไปเพิ่มอีกไปลุ้นในดีลของฮาแลนด์เอาดีกว่าแบบนั้น นะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของโรนัลด์คูมันครับอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย คือ เล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อวานนี้ครับใน press conference นะก่อนเกมครับโดยปกติแล้วเนี่ยกุนซือนะเขาก็จะต้องให้สัมภาษณ์อัปเดตความพร้อมว่าตอนนี้ขุมกำลังเป็นยังไงสภาพทีมนักเตะบาดเจ็บเนี่ย นะมีใครหายแล้วบ้างมีใครยังเจ็บอยู่แล้วในช่วงท้ายก็จะต้องเปิด Q&A ถามตอบกับผู้สื่อข่าวนะครับนักข่าวก็จะถามเรื่องต่างๆนะว่าอนาคตเป็นยังไงนะนักเตะคนนั้นคนนี้การต่อสัญญา มีความคืบหน้าอะไรหรือเปล่าความสัมพันธ์กับสโมสรนะเป็นไปในทิศทางไหนแต่ปรากฏว่าเมื่อวานครับคูมันเดินขึ้นเวที press con ด้วยกระดาษ1แผ่น นะถือกระดาษขึ้นไป1แผ่นครับและนั่งบนโต๊ะปุ๊บพอนั่งเสร็จครับ คูมัน ใส่แว่นนะหยิบแว่นขึ้นมาใส่ปึ๊บนะครับลองไปเปิดดูนะในภาพเราจะเห็นคูมันหยิบแว่นขึ้นมาใส่ปึ๊บเสร็จอ่านแถลงการครับ อ่านเลยนะใช้คำว่าอ่านคือไม่ได้พูดเองแต่เป็นสคริปต์ที่เขียนมาจากบ้านแล้วนะครับคือคูมันเป็นคนเขียนสคริปต์ตัวนี้เองแต่คือเขาอ่านเลยครับอ่านตามสิ่งที่เขาเขียนมาเพื่อไม่ให้มันหลุด ออกมาจากสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ ข้อความของคูมันบอกว่าสวัสดีทุกคนสโมสรเนี่ยยังคงหนุนหลังผมในสถานการณ์ของการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ภายใต้สถานะทางการเงินนะตอนนี้เนี่ย การเงินของเรามีผลกระทบต่อเรื่องของการเสริมทัพเราไม่สามารถลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาลได้ฟุตบอลต้องการเวลานักเตะดาวรุ่งเนี่ยสามารถเป็นนักเตะที่เก่งกาจได้ภายในเวลา 2-3 ปีข้อดีของการสร้างทีมในลักษณะนี้คือนักเตะดาวรุ่งจะได้รับโอกาสในการลงสนามเหมือนในยุคสมัยของชาบีเอนันเดส อันเดสเอเนสตาที่ได้รับโอกาสให้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ผมอยากจะขอให้ทุกคนอดทนการอยู่ในอันดับที่สูงของการแข่งขันของศึกลาลีกาเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วส่วนในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราไม่สามารถคาดหวังถึงความมหัศจรรย์ใดๆได้นะ ความพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้เราเนี่ยต้องโฟกัสไปที่รายละเอียดในเชิงลึกกระบวนการ ในการสร้างทีมที่เรากำลังทำเนี่ยต้องอาศัยการสนับสนุนนะทั้งคำพูดและการกระทำเราจำเป็นต้องให้การสนับสนุนโปรเจกต์นี้ผมรู้ว่าสื่อเนี่ยเข้าใจกระบวนการนี้ดีนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราซาบซึ้งในการสนับสนุนของพวกคุณทุกคนทั้งในส่วนของนักเตะและก็ทีมพวกเราเนี่ยซาบซึ้งขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะให้พวกคุณเนี่ยสนับสนุนพวกเราต่อไป นี่คือแถลงจากโรนัลด์คูมัน นะครับไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้พออ่านเสร็จปุ๊บพับกระดาษเก็บใส่กระเป๋า แล้วก็เดินออกจากห้องแถลงข่าวไปโดยทันที ไม่มีการถามตอบกับผู้สื่อข่าวนะครับสื่อก็ มองไปในทิศทางเดียวกันครับว่าตอนนี้เนี่ย ใจของคูมันคือไม่ได้แล้วครับส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นะเป็นความรู้สึกในแบบที่ว่าโอ้โหทำไมเราเข้ามาช่วยทีมในเวลาเลวร้ายตอนที่เจอกับวิกฤตแต่สิ่งที่ได้รับเนี่ยกลับออกมาในรูปแบบนี้ผมพูดเอาไว้แล้วนะครับถามว่าสงสารไหมผมสงสารครับเพราะว่ายังไงนี่ก็คือตำนานของสโมสรคูมันกำลังไปได้ดีกับทีมชาติฮอลแลนด์แต่เขาเลือกตัดสินใจนะ ลาออกจากที่นั่นเพื่อมารับความเสี่ยงกับบาร์ซ่า แต่ ถ้าเกิดฝืนต่อไปอ่ะ ผลเสียมันจะเกิดขึ้นกับใครครับมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวของคูมันเองรวมถึงสโมสรด้วยคือถ้ารู้ว่ามันไปต่อไม่ได้ทางออกที่ดีที่สุดในมุมของผมคือการแยกจากกันครับคืออย่างน้อยไปตอนนี้ก็ยังดีกว่าไปในวันที่มันมองหน้ากันไม่ติดแล้วมันจะเป็นผลเสียกับตัวของคูมันเองครับดังนั้น ความสงสารมีครับแต่ทุกฝ่ายต้องก้าวเดินต่อไปตัวของคูมันก็ต้องก้าวเดินต่อสโมสรก็ต้องก้าวเดินต่อในเมื่อสไตล์มันไม่ใช่วิธีมันไม่ใช่นะครับมันก็ต้องหาคนที่เข้ามารับความเสี่ยงนี้แทน ซึ่ง สื่อบอกว่าลาปอต้าเนี่ยโอ้โห ไม่โอเคกับ reaction ของคูมันมากๆเลยนะครับจากการที่ไม่ให้ สัมภาษณ์กับสื่อแต่ใช้วิธีอ่าน statement ของตัวเอง ลาปอต้า พูดผ่านสื่อเลยเขาบอกว่าเราเนี่ยมารู้ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่งานแถลงข่าวจะเริ่มต้นขึ้นว่าคูมันเนี่ย นะจะไม่มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าว เขาจะอ่านสิ่งที่เขาเขียนมาจากบ้าน เราเนี่ยเคารพการตัดสินใจของโค้ชนะแต่ผมก็รู้สึกตกใจเพราะเรารวมไปถึงกัปตันทีมและนักเตะในทีมบาร์เซโลนาเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะ คือเพิ่งมารู้ตอนที่คูมันจะเข้าห้องแถลงข่าวแล้วแป๊บเดียวโอเคเราเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมก็คิดว่าเราควรที่จะสงบ แล้วก็ต้องรอผลการแข่งขันที่ดีขึ้นในเกมกับกาดิสเพราะนั่นคือสิ่งที่เราสนใจ สถานการณ์ของคุณ น่าจะสื่อไปถึงคูมันนะครับสถานการณ์ของคุณเนี่ยสามารถเอาชนะได้ด้วยผลลัพธ์ที่ดีในสนาม เราจะก้าวไปข้างหน้าและต่อสู้ต่อไป ผม หวังว่าแฟนบอลทุกคนจะให้กำลังใจเราเพราะว่าพรุ่งนี้ในเกมกับกาดิสเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเล่นให้ดีที่สุด นะครับคำพูดของลาปอต้าชัดเจนครับว่าไม่พอใจ สิ่งที่คูมันทำมากขนาดไหนคือเขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันแล้วเขาก็ เพิ่งมารู้ก่อนงานจะเริ่มขึ้นแป๊บเดียวนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติครับคือ โอเคแหละว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ นะครับเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันแต่คือต้องแจ้งล่วงหน้าคูมันจะต้องบอกกับสโมสรก่อนว่าเอ้ยผมเนี่ยขอไม่ตอบผู้สื่อข่าวนะผมจะอ่านอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปแต่เนี่ยครับคือไม่ได้แจ้งก่อนเลยมารู้อีกทีหนึ่งก็คือเข้าห้องไปแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่สื่อบอกว่าโอ้โห มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆตอนนี้ นะถ้าเกิดว่าเหมือนกับเป็นถ้าเป็นผัวเมียกันก็คงแบบโอ้โหทะเลาะกันบ้านแตกแล้วอะตอนเนี้ยนะคือเมียไม่ให้ผัวเข้าบ้านแล้วอะนะครับ ทางฝั่งของโรเบโตมาร์ติเนสคนนี้เป็นตัวเต็งจริงๆนะครับคือ บอร์ดบาร์ซ่าอย่างที่นำเสนอเมื่อวาน เล็งเอาไว้ 2 คน มีมาร์ติเนสและชาบีเอร์นันเดสครับแต่ว่าเอ็นเอียงมาทางมาร์ติเนสมากกว่าด้วยข้อจำกัดของชาบีครับชาบีเนี่ยเขาคุมอัลซาร์ในกาตาร์ใช่ไหมครับและเหมือนกับว่าเขามีเงื่อนไขคือเขาเนี่ยจะต้องเป็นทูต ให้กับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ครับที่ประเทศกาตาร์มีข้อตกลงกับราชวงศ์ของกาตาร์กับรัฐบาลของกาตาร์เอาไว้แล้วดังนั้น ชาบีเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบรับงานกับบาร์ซ่าจนกว่าจะจบฟุตบอลโลก 2022 แต่มาร์ติเนสนะครับวันนี้เนี่ย สื่อบอกเลย นะว่า มาร์ติเนสขึ้นแท่นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งจริงๆครับเมื่อวานเนี่ย เจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อยูโรสปอร์ตนะครับมาร์ติเนสตอบเกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเขาบอกว่า ผมเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเห็นได้ชัดว่าข่าวลือเนี่ยมันมักจะมีอยู่เสมอและก็เป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลเมื่อคุณแพ้สัก3นัดเนี่ยมันก็จะมีข่าวลือว่าคุณกำลังจะตกงานเมื่อคุณทำผลงานดีข่าวลือพวกนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เสมอแต่ไม่มีอะไรที่ผมต้องแสดงความคิดเห็นในตอนนี้ ดูจากบริบทครับ มาร์ติเนสไม่ได้ปฏิเสธเขาแค่บอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงข่าวลือและเขาไม่ต้องการออกความคิดเห็นในตอนนี้ นะครับคือเขาไม่ได้บอกว่าไม่จริงผม ไม่ไปบาร์ซ่าผมยังมีภารกิจกับทีมชาติเบลเยียมคือเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลย นะคือเป็นการตอบคำถามแบบปลายเปิดครับไม่ได้ปิดโอกาสซะทีเดียวซึ่งเรื่องนี้ครับกิเยมบาลาเก้เป็นผู้สื่อข่าว นะอาวุโสของทาง BBC Sport คนนี้เนี่ยก็เป็นนักข่าวดังคนหนึ่งนะเขาบอกว่า แหล่งข่าวใกล้ชิดกับโรเบโต มาร์ติเนสเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดจังหวะเวลาเหมาะสม เขาจะย้ายไปบาร์ซ่า ลาปอต้าชื่นชอบ จอร์ดี้คัฟเป็นเพื่อนสนิท ของมาร์ติเนส นะตอนนี้เบลเยียมเนี่ยกำลังคิดถึงการเอาเทียรี่อองรีนะที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยขึ้นมาคุมทีมชาติแทนแต่ว่า นะแต่อองรีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย้ายตามมาร์ติเนสไปอยู่กับบาร์ซ่าในฐานะผู้ช่วยด้วยเช่นเดียวกัน นะครับบาราเก้บอกต่อบอกว่ามาร์ติเนสไม่มีความตั้งใจที่จะ ย้ายออกก่อนจบศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนั่นคือสิ่งที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานก็คือ จะเตะกันจนถึงช่วงประมาณ วันที่ 10 ตุลาคมนะครับถ้าบาร์ซ่าจะเอามาร์ติเนสจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอจนถึงตอนนั้น ต้องรอจบศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกก่อน นะครับแต่ว่ามาร์ติเนส จะพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของเขากับเบลเยียมหลังจากนี้ FA คือสมาคมฟุตบอลเบลเยียมนะครับต้องการให้มาร์ติเนสเนี่ยอยู่จนจบการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์เพราะว่าเขามีความสำคัญในการพัฒนา และก็ตอนนี้ครับเป็น เหมือนกับเป็นคนที่ทางสหพันธ์ไว้วางใจมากที่สุด บาเรเก้บอกต่อครับว่าในสัญญาของ RM เนี่ยคือโรเบโต มาร์ติเนส มีเงื่อนไขที่อนุญาตให้เขาสามารถยกเลิกสัญญาได้ เพียงฝ่ายเดียว ถ้าเกิดมีสโมสรใหญ่เนี่ยติดต่อเข้ามาหา นะครับสามารถยกเลิกสัญญาได้ฝ่ายเดียวถ้าเกิดมี Big Club comes for him ติดต่อเข้ามา ลาปอร์ต้าตอนนี้หมดความอดทนในตัวของคูมันแล้วรวมถึงปฏิกิริยาที่คูมันทำใน press conference เนี่ย มันแสดงออกเหมือนประมาณว่าโอเค ไล่ผมออกได้เลย นะ เนี่ยนี่คือ มุมมองของบาลาเก้นะครับเขามองว่าสิ่งที่คูมันทำใน press conference น่ะประมาณว่า เหมือนกับส่งสัญญาณไปบอกว่าอ่ะไล่กูออกได้เลยตอนนี้กูแบบหมดใจแล้วตอนนี้นะไม่อยากทำงานต่อแล้วประมาณนั้นนะครับนี่คือข้อมูลจากบาลาเก้นั่นหมายความว่าไอที่บอกค่าฉีกสัญญาบาร์ซ่าอาจจะไม่ต้องจ่ายเพราะในเงื่อนไขมีระบุไว้ว่ามีถ้าเกิดสโมสรใหญ่ติดต่อเข้าไปมาร์ติเนสสามารถรับงานได้ทันที นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกัน นะประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับอ่ะทีนี้มาดูเกมในค่ำคืนนี้สั้นๆกันหน่อยปรีวิวบาร์ซ่าเจอกับกาดิสนะครับก็เตะดึกอีกแล้วครับเตะตี 3นะโอ้โหดึกไปไหนแต่ว่าเกมหน้าเกมเลบันเต้เตะเร็วเตะ4 ทุ่ม นะครับเกมนี้เตะตี 3นะใครดูไหวก็ดูนะครับใครดูไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันในวิเคราะห์พรุ่งนี้ นะการเจอกันในฤดูกาลที่แล้วครับความทรงจำกับกาดิสไม่ดีเลยครับ2นัด เลกแรกไปแพ้ที่บ้านของกาดิสที่สนามแห่งนี้นี่แหละ1-2 ส่วนนัด2คัมนูเสมอ1-1ครับโอ้โหคือฟอร์มนี่ ไม่ดีเลยนะครับกาดิสตอนนี้อยู่ท้ายตารางนะ อันดับ15นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งชนะไปนัดเดียวชนะ1เสมอ2แพ้2ส่วนบาร์ซ่าตอนนี้อันดับ8นะครับชนะ2เสมอ2นะเมื่อวานนี้ประกาศรายชื่อออกมาก็ยังไม่มีอันซูฟาตินะครับเพราะว่าเดี๋ยวฟาติเนี่ยจะกลับมาในเกมกับเลบันเต้ นะนัดหน้า ไม่มีชื่อนะก็อดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะครับดังนั้นการจัดทัพเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ผู้เล่นในชุดเดิม เปรดี้กลับมาแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อมอัลบากลับมาแล้ว ยังไม่พร้อมนะครับแล้วก็เบลเด้ ก็เจ็บหลังไปอีกดังนั้นแบ็กซ้ายวันนี้ครับก็อาจจะต้องโยกเอา เซจินโยเดสไปเล่นนะครับคู่เซนเตอร์ น่าจะยังคงเป็นกาเซียกับอาราโคเพราะว่านัดก่อนเนี่ยจับคู่กันแล้ว work แบ็คขวาเป็นเซจิโรเบโตนะครับหรือว่า ออสการ์มินเกซ่าผู้รักษาประตูเป็นแทเซเกนมิดฟิลด์ครับเซโกบุสเกตแฟรงกี้เดยอง กาบี้หรือริกกี้ปุชนะครับผมไปเห็นสื่อนะผมคุยกับพี่ผู้สื่อข่าว ท่านหนึ่ง เขาเป็นคนสเปนนะเขาเกาะติดอยู่ที่สนามซ้อมเขาบอกว่าในตอนฝึกซ้อมเนี่ยคูมันค่อนข้างประทับใจในตัวของริกกี้ปุชมากขึ้นนะเหมือนกับเปิดใจให้กับปุชก็มีลุ้นที่จะได้ลงในเกมค่ำคืนนี้เช่นกันส่วน3แนวรุกนะครับก็อาจจะเป็นคูตี้ เมมฟิสเดอร์ปายแล้วก็ลุคเดยองหรือว่า เป็นเซตเดิมคูตี้เดอปาย ยูซุฟเดเมีย นะก็เดี๋ยวรอดูแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลุคเดยองมากกว่า นะครับประมาณนี้นะเรื่องของ line up นะครับ คืออันเนี้ยเขาจัดมาเป็นคูตี้ยืนฝั่งซ้ายใช่ไหมครับแต่ว่าของสปอร์ตเนี่ยจัดเอาไว้น่าสนใจคือเล่นเป็น 4-3-3 นั่นแหละแต่ว่าตำแหน่งแนวรุกเนี่ยให้คูตี้ยืนตรงกลางแล้วหุบลงมากึ่งกึ่งเป็น playmaker ครับเหมือนกับเป็น false nine ประมาณนั้นแล้วก็ให้เดอปายกับลุคเดยองเนี่ยเป็นหน้าคู่ อาจจะแบบ 4-3-1-2 ในรูปแบบนั้นให้คูตี้เล่นเป็น playmaker ดีกว่าเพราะว่านัดก่อนเนี่ยโยกไปยืนเป็นปีกแต่สุดท้ายก็ต้องหุบเข้ามาเล่นตรงกลางอยู่ดีนะครับส่วนเรื่องของสกอร์ นะเว็บไซต์ WhoScored เนี่ยเขาฟันธงว่าบาร์ซ่าจะชนะ 2-0 ในมุมมองของผมนะผมว่าบาร์ซ่าเสียประตูอีกอะนัดเนี้ย แต่คิดว่ามันต้องชนะได้แล้วแหละสักทีเถอะ นะครับผมให้สกอร์3-1คิดว่าบาร์ซ่าน่าจะแก้ตัวจากในเกมนัดก่อนหน่อยคือ การตีเสมอกับกานาดาเนี่ยมันการได้แต้มเดียวมันก็ไม่ใช่ข้อดีหรอกครับเพราะว่ามันทำแต้มหลุด ไป2คะแนนแต่ว่าผมกำลังมองที่เรื่องของmentality เรื่องของสภาพจิตใจที่นักเตะได้กลับมาเต็มๆนะครับจากเกมที่แล้วเนี่ยในช่วงท้ายคือพยายามอย่างสุดความสามารถและก็บรรลุเป้าหมายคือยิงประตูได้อาจจะต้องมาสานต่อในเกมนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่งานง่าย นะกาดิสเนี่ยเขาเล่นรับรอสวนซึ่งมันเป็นสิ่งที่บาร์ซ่าไม่ชอบนะก็เดี๋ยวรอติดตามดูครับแต่ผมคิดว่าชนะได้นะผมให้ 3-1 กุนอาเกโร่ครับเมื่อวานนี้นะอวดทรงผมใหม่ก็รอกลับคืนสู่สนามครับของกุลเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนะนี่ทรงเก่า แล้วพอหลังตัดแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ skinhead ซะโล่งเตียน <laughs> นะครับอ่ะก็รอดูนะคืนนี้ตี 3เจอกันใครที่จะตื่นขึ้นมาดูนะครับอ่ะโอเคนี่คือข่าวแล้วก็ปรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันเหมือนเดิมแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ